สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอนะครับจากช่องมอชมป้าชมข้าวนะครับ
ครับ สวัสดีครับ จากช่องจินาชาแนลนะครับผม
ก็วันนี้เราก็
ลง
จะ
ลงมาหาแม่นะ
ครับผม
ก็วันนี้อ่าแม่น้องมอสป้าเคสก็ชวนเราไปจับหอยที่บึงกันนะครับผม
ครับผม
ก็ช่วงนี้ก็น้ำเริ่มแห้งก็หอยเนี่ยจะเยอะมากนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้เองก็แม่น้องมอสก็กำลังหุงข้าวอยู่นะ แล้วก็อ่าพี่ชายก็กำลังตำหมักตำนั่งตำหมักให้แม่อยู่นะทุกคน
จำมาก ครับผม
โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิป
ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เออผมลืมบอกไปนะน้องพัดเนี่ยตอนนี้ยังอยู่บ้านผมนะ
ครับ
ก็ก่อนเราจะไปจับหอยเนี่ย เราค่อยไปตามหา เอ้ย ไปตามน้องพัดนะ ให้น้องพัดเนี่ยไปกับเราด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ
ไปน้องมอส
ไป
นี่ เออกล่องนี้กล่องนี้ แม่ก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะ นี่กำลังใส่ผ้าถุงนะ เตรียมผ้าถุงใหม่ นี่กำลังนั่งตำหมักให้แม่นะ สวัสดีครับ น้องข้าวโพด
เลยครับ
ครับผมนี่นะ น้องนี่ก็ก้มหน้าตลอดนะ น้องยังไม่ค่อยกล้าสู้หน้าเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนแรกๆน้องมอสเลยนะ ไม่มั่นใจใช่ไหม
ใช่
อันนี้รู้ความหล่อยัง ฮะ
ครับผม
นี่วิวเนี่ยเนื้อเสื้อไผ่เนี่ยเสื้อไผ่ก็แปลว่าหมักนะทุกคน
对啊，有，
บลีอ่ะ
也有有
เนี่ยพ่อเนี่ยน้องพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเสียกว่า เดี๋ยวจะให้น้องมอสถือกล้องผมนะ โอ้เริ่มแรกแล้วนะทุกคนนมูนชอบเสื้อไผ่ก็เนี่ย
เอาแล้ว
อ๋อน้ำ
ชอบก็ ก็ผมถามว่าแม่นี่ชอบกินหมัก ใช่ไหมเขาบอกชอบกินมากเลยนะหมัก ตามจนแรกนะ เอ่อ
这样吧，
ตอนนี้ป้าเคกำลังเปลี่ยนผ้าถุงนะทุกคน เดี๋ยวจะ อ่า ไปจำหอยในบึงนะ ก็น้องมอสเออเนมารีได้ก็เชียร์หรือพ่องพูดได้ก็เชียร์
你你店的也不没什么的，
อ๋อ น้องมอสบอกว่าเขาไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะช่วยงานที่ไร่นะ ช่วยน้าเก็บแตงเก็บผักอีกนะ ก็น้องเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนนะ ขยันแล้วก็แข็งแรงมากๆนะ ดูเหมือนอ่อนแอนะ แต่ว่าเขาแค่ไม่สู้คนนะทุกคน ก็ หลายๆคนก็ถามทำไมไม่พาน้องมอสไปมั่งอะไรประมาณนี้ก็ส่วนมากน้องอ่าพี่ชายน้องมอสเนี่ยน้องข้าวโพดเนี่ยอ่าก็จะทำงานไร่นะ จะช่วยงานไร่มากกว่า
ครับ
แต่ว่าถามว่าสนิทอ่ากับผมไหมก็สนิทนะ โย่นมูนะอันนั้นอะ
对啊，
เพื่อเอา
啊，行，
เออโอเคดี สู้สู้ช่างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
嗯，
นึกว่าคือนี่นะเจ้าก็มาลีพองครู
嗯，
เฮ้ย
呀，
นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวน้องข้าวโพดเนี่ยก็จะให้ แม่กินมากก่อนนะ
就上一包。
ช่วยช่างนี้เหรอ
嗯，
行，
นะ
哦，那。
ไว้อะอ๋อ แกชอบกินมากมากเลย เดี๋ยวน้องจาก个李胖库呢？李胖库路，
啊，没放空，
呃，没了没了。
没里个唱啊。
哟，你去他去没啊？
嗯。
呃，也给去抽吸了哟。ก็กินมากเสร็จก็เราก็จะไปรับน้องพัดนะแล้วก็ไปจับหอยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บึงนะทุกคน
ครับผม
ก็นี่เรามาถึงบึงอ่ะน้องน้องมัด
ใช่ครับผม ไปเดี๋ยวเรา
เจ๊เจ๊อ่ะ哎呦哎呦มันมันรีวิวเท่าไหร่
两个空
มันพ้องพูดมาแล้วคือเวในเวอร์อ่ะ
啊，我
นะ
啊，我要
อืม
อืม
ก็อ่าน้องมอสเนี่ยจะชวนเรามาหาหอยนะเขาอยากกินหอยนะไม่ได้กินหอยมานานละ เดี๋ยวเขาน่าจะพาไปหาพ่อน้องมอสกันนะน้องมอสเองก็อยากเจอพ่อนะน้องมอส
ใช่ครับผม
น้องมอสก็จะขึ้นไปหาพ่อเขานะเพื่อจะเจอพ่อนะ เราไม่ได้มาบึงนานมากนะทุกคน ไป มีเจ้าน้องพัดมาด้วยนะลืมบอกน้องน้องพัด น้องพัดน้องหวัดดีกล้องเด้อ เดี๋ยวครับหวัดดีมาก <laughs> หมวกใหญ่กว่าตัวเองครับผมวันนี้ลืมหมวกเล็กมาให้นะ <laughs> ก็น้องข้าวโพดตอนนี้ก็อยู่ช่วยไร่อยู่นะ ทำไร่น้าอยู่นะ ก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องกับเราบ่อยๆทุกคน ดูบรรยากาศนะ
เออน้ำลดเยอะมากเลยนะ
น้ำรถเยอะมากโอ้โหเหมือนจะน้ำเน่าไม่ได้มานานเนี่ย เหมือนไม่มีที่ระบายทุกคนเจอไหม
น้ำ
ก็
อ่า
บนเขานี่ก็จะติดกับชายแดนเลยทุกคน
ใช่ครับ
ก็จะมีรถเครื่อง เสียงรถเครื่องได้ยินชัดหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวค่ะ
บึดด้วย
หนูหนูช่างไม่เจ๊ว่ะ
อืม
เหมือนช่างไม่เจ๊นี่พูดชนะก็เพื่อเออก็ นี่ มันเดี๋ยวคืออยู่นะเพื่อ มองจ้อ
อืม
เดี๋ยวกูโนเวอร์เด้
What oh What oh
รีรีว่าทำรีพ่องกูมารีอยู่พ่องกู
อืม
ก็ผมบอกเป็นรีวิวพ่องครูก็แปลว่าจะไปดูข้างบนนะทุกคน
จะไปดูครับ ครับผม
น้ำมอสนึกพูดอยู่ในเพื่อแจ้ว่ะ
เออ
มาจ้อ
เออ
มาจ้อ น้องพัน หมวกเบลเลอร์เลยลืมหมวกเล็กมานะเนยเนยกูจะไปช่วยใช่ป่ะ
หืม
กูจะไปช่วยสิ ให้ทาเต้นนะ
ได้เหรอ
ให้ทาเต้นนะ ตอนนี้ก็ ก็ประมาณสี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วนะทุกคน
นั่นแหละ เย่ๆมอ
ใช่มอ
เธอตีเหรอวะ
ดูบรรยากาศทุกคน ก็ช่วงนี้เป็นช่วง <coughs> หน้าแล้งนะ ต้นไม้ก็จะเริ่มเหลืองนะทุกคน ยังมาเรียกนะ เอ้ย แม่ยังมาเรียกพ่อนะ เออมาเจอ มาเจอ
เบอร์
มาเจอมาเจอแก่เลย
เบอร์
ต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ได้ มาที่นี่นานมากนะ ก็วันนี้ แม่น้องมอสเองก็ชวนมาหาหอยนะเขาไม่ได้กินหอยมานานนะก็ โอกาสดีนะที่จะมาหาพ่อน้องมอสด้วยแล้วก็เจ้าตัวเล็กเนี่ย ก็ผมให้มาเนี่ยให้เรียนรู้หลายๆอย่างนะแล้วก็พาน้องเนี่ยมาจับหอยเนี่ยทุกคน น้องพัดนะ เรียนรู้ไวมาก มาเจอ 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 มือ มือ Gede anak yang không phong thế ạ. Mình phong phun lúc này mà ông xả phun mà.
เออ เออ
Mày ông phun chứ. ผมบอกว่า
เออ
ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาหาวันหลังก็ได้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะมาหาหอย พอเดี๋ยวจะไปจับหอยกันทุกคน เพราะเขาจะกินหอยนะ
ครับ
พ่อน้องมอสเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเจอบ้างไม่เจอบ้างเขาอ่า กินอยู่มันเป็นหลักเป็นแหล่งนะบางทีเขาก็หากินที่นี่มั่งที่อื่นมั่งนะน้องมอสใช่ไหมตอนที่เองอยู่กับพ่อ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
น้องมอสเองก็ไม่ใช่ว่าเจอไม่คิดถึงนะคิดถึงนะแล้วก็พ่อก็คิดถึง ก็บ่นคิดถึงอยู่บ่อยๆนะ ไม่ได้เจอพ่อนานนะ แต่แต่แค่ที่ละตัวเนาะ
เบอร์ก็ได้แหละ
เดี๋ยวบอกก็ลอยใจให้เสร็จละเดี๋ยวไป บอกว่าอ่าให้เดินเบาๆให้เดินเรื่อยๆนะอย่าล้มนะเพราะมีเจ้าน้องพัดมาด้วย เนี่ยแต่ เบาๆเดินเยอะๆสิ
อืม
เดินเขาเดินเขา เออแต่แค่อ่ะอยู่ไม่เยอะสิ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนั้นแม่น้องมอสเองก็ไม่ได้มาบึงนานนะเขาก็อยากกินหอยบ้างแหละ เขาจะ อ่าจะไป จับหอยแล้วก็อ่าทำแกงหอยนะทุกคน ก็จะลองชิมฝีมือเขาด้วยนะ เนี่ยมันรีพ้องคุยค่ะ กล้องผมนี้อาจจะไม่นิ่งนะทุกคนเพราะว่าผมใช้มือจับกล้องนะ ขาตั้งกล้องผมเองก็ <coughs> ตอนนี้หายแล้วทุกคนต้องใช้มือไปจับ โห น้ำนี่เน่ามากเลยนะทุกคนไม่เคยเจอนาน
ไม่ได้มานานนะ
ใช่ไม่ได้มานานมากน้องมอสนะ
ใช่ครับ
น้องมอสอ่าบรรยายได้บรรยายนะน้องมอสนะ
ครับผม
เยอะเยอะอยู่เลยค่ะ เขาที่เรียกอีก ที่เรียกอีกไหน
น้ำก็จะเน่า
แทบจะไม่เจอหอยทุกคน
มากเลย
ตอนที่ผมมาเนี่ยน้ำยังใสอยู่เลยนะ เสียงอะไร ของชูนะเอาสิละค่ะ พวก
ทุย
นั่นแหละ
โอเคทุย
ทุย หมาใช่ไหม น้องเนี่ยยังพอรู้เรื่องนะทุกคน
ใช่ครับ
ก็ยังพูดได้นะ ทุยนี่แปลว่าหมานะทุกคน ใช่ไหมทุยแปลว่าหมา น้องเนี่ยเริ่มเป็นภาษาไทยนะผมนี่ก็สอนทุกอย่างนะทุกคน หมามันอยู่ตรงนี้ได้ไงนะ โอ้น้ำนี่ก็น่ามองไม่เห็นหอยทุกคนเนี่ย
ตอนนี้น้ำยังไม่เน่าขนาดนี้เลย
น้องก็อยากอ่ะ แม่น้องมันก็อยากกินหอยนะบ่พ่อเนี่ย ก็อยู่ครัวก็เดินน้องใหม่มา อันนี้ก็จะเป็น บ่แม่เก้นะควรยังพ่อเนี่ย แม่น้องมันบอกเขาอยากกินหอยมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ผมว่างๆผมจะไปจับหอยที่เขื่อนนะ ให้ อีกอย่างที่เขามาตรงเนี้ยเขาก็อยากเจอ พวกเขาด้วยแหละเขาก็เลย จะมาหาพวกเขาด้วยจะมาจับหอยเลยทุกคน อันนี้คือไข่หอยนะนี่น่าจะเป็นไข่หอยเชอรี่นะ แต่ปะตา แต่ปะตา อันนี้คือไข่หอยนะอุ้ยแตกเลยทุกคน
ไข่ ไข่
กล้องไม่โฟกัสเลยเนี่ยผมให้น้องสอนน้องอยู่นะ นี่หอยเชอหอยเชอรี่ หอยเชอรี่
ชูรี่
ครับผม หอย จะมาจับหอยผมไม่เจอหอยทุกคน
นี่นะ เป็น
ตอนนี้น้ำน่าจะเสียไม่มีที่ระบายนะแล้วก่อนที่ผมมาเนี่ยมันยังเจอหอยอยู่เลยนะ ก็ไม่เป็นไรวันนี้ไม่เจอหอยก็ไม่เป็นไรทุกคน
โอ้ แต่
ก็เรามาตามหาพ่อน้องมอสนะ
มีเพียบเลยนะเนี่ย
อะไรน้องมอสใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่าน้องพัด น้องพัดมารอพี่นี่ก่อนก็ได้
น้ำก็จะเน่ายิ่งกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
น้องพี่นะเดี๋ยวพี่จะเดินสำรวจนี่ก่อน อ่ะ นี่ก็ก็ไม่ได้อยู่คุยเลยค่ะ
ดิ
ก็คือแม่น้ำมอนเนี่ยก็จะพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะทุกคนเผื่อจะมีหอยนะ อ๋อ ดิไม่ได้ไม่รู้ก็ไม่ ดูทุกคนอันนี้คือรากบัวนะ ต้นบัว ดิ อยู่โยนคู่ลูกเลย โอ้ มีคือก็เด้อเด้อละมา
อืม
แน่
ไม่ละ
เราก็รอแล้วนะคะรอพี่นะกันนะ อืมอันนี้ก็ไม่น่านะทุกคนโอ้โหน้ำเสียมากเลยนะ บรรยากาศยามเย็นนะทุกคน พอ เดี๋ยวเรานั่งรอพ่อเองอยู่ตรงนี้ก่อนนะน้ำมันนะเผื่อจะเจอพ่อนะรอสักพักหนึ่ง
ใช่
พอตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าโมงแล้วทุกคนพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะ เออไปเจอ
啊！
เฮ้ย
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 นี่นี่นี่
เป็นไรเลยนะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เอ้ย
啊！我被没带เลย
หมด ไปแล้ว
我被没带เลย
มันรอแล้วมันรอแล้วแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อ
เออ เลยเลย啊
เดินไปอ่ะ
啊
ดูกระเพกกระเพกเลยอ่ะ
啊！
คือพวกผมผลักไปโดนหินตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเขาเดินกระเพกไปเลย
啊！没带เลยเลยยังไม่ยอมเลยนี่ค่ะ ยอมเลยจัวเอามือพ่อควายช่วยเลย
这个过来里有一个修路哈，เริ่มแล้วเกิด ปัด เอามาก้อยไปไหน เจ็บตรงไหนวะ เจ็บตรงไหนวะ ฮะ
嗯。
นี่ลีจับผู้ชาย
จะปิ่นวะ
ดู นี่ลีจับผู้ชาย โดนไหนวะ โดนตรงไหนวะ น้องไม่เป็นไรมากนะทุกคน ไม่คิดว่าจะเจอยายคนนั้นนะทุกคนที่เคยพา แม่น้องมอสเนี่ยจูงมือแม่น้องมอสไปที่น้องเบสมาฮะ เราไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคน แต่ว่าเขาเนี่ย น่าจะเจ็บอยู่นะเพราะว่าโดนผลักไปนะโดนก้อนหินป๊อกเลยทุกคน
ผมพัก โดนก้อนหิน
น้องมอส ใช่ก็โดนต่อยหัวใช่ไหมแม่น้องมอสก็ผลักไปนะช่วยกันผลัก เดินน่าจะหายไปจากป่าน้องมอสลองส่องดูยังอยู่ปะ
น่าจะไปแล้วนะ
เออรองเท้าหลุดเลยทุกคน
ว่าหมอเจ้ามาฝ่ายเธอ
นะ เบอร์ทองเธอเลยนะ
嗯。
อืม
น้องมาบอกว่าเออมาสงสารน้องน้องพัดมากเลยนะ ตัวเล็กๆเลยทุกคนโอ้โห
น้อง
มือผมก็โดนนะ
不是休息呢。
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวก็เทกันที่นะทุกคน เลือดไหลนิดหนึ่งทุกคน ก็เดี๋ยวต้องพาน้องน้องเนี่ยกลับละ ไป ก็เราไม่อ่าไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคน แต่ว่าเราอยู่กันสามสี่คนสามคนนี้ก็ยังพอช่วยน้องได้อยู่นะปลอดภัยอยู่นะแล้วไม่คิดว่าจะเจอยายปริศนาคนนี้อีกด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้เจอเขาเนี่ยมานานมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไปน้องมัดเดี๋ยวเราจะรีบกลับกันละ
ไป
ตอนนี้เรา นี่ก็ ไม่ได้จำหอยเลยทุกคนหอยก็ตรงนี้น้ำเน่าทุกคนแม่เขาเนี่ยแม่น้องมันเนี่ยก็อยากกินหอยมากเลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมน่ะจะไปหาจับแถวเขื่อนบ้านผมนะ
ใช่ ครับ
จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้อีกอย่างแม่น้องมอสเองก็อยากเจอพ่อเขาด้วยแหละ คุณพัดมานี่ ไป เราจะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับไปกินข้าวกันนะ ไปกินข้าวนะ ไป โอเค ทีนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ทุกคนผมเนี่ยจะพาน้องเนี่ยกลับบ้านนะไปอาบน้ำอาบน้ำก็พาไปกินข้าวนะ
ครับผม กลับบ้าน ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม